ฝนจะตกฟ้ายังส่งข่าว ให้เมฆเทาๆเป็นคนสื่อสาร ก่อนจะเปียกฝน ยังพอหลบทัน ฟ้าฝนนั้น ยังมีน้ำใจ อ้ายบ่มีน้ำใจคือฟ้า บทจะจากลา ก็ช่างง่ายได้ ฝากเพียงข้อความมาตัดเยื่อใย ด้วยคำง่ายๆจบกันเสียที
เป็นไงล่ะคะ เปิดคลิปมาก็ร้องเพลงให้ฟังเลย ตัวเล็กก็อาจจะร้องเพลงไม่ค่อยเพราะนะ แต่ตัวเล็กอะชอบร้องเพลงมากๆ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ตัวเล็กก็อยู่ที่ทุ่งนาอีกแล้ว ก็ต่อจากคลิปเมื่อวานเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าจะเอาใส่กับคลิปเมื่อวานก็คือมันจะยาวเกินไป ก็เลยเอามาใส่เป็นวันนี้แทน ตอนนี้ยายปุ่นก็กำลังเอาหญ้าให้วัวอยู่เลยนะคะ วัวของเราก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ มันกินหญ้าและกินฟางเก่งมากๆ วัวก็ออกไปไหนไม่ได้เนาะ ก็ต้องอยู่แต่ในคอก เพราะว่าที่นาเขาก็หว่านข้าวกันหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาหญ้าให้มันกิน นาตัวเล็กนี่มันอยู่ใกล้ถนนนะ มันก็จะเห็นรถวิ่งผ่าน นี่คือต้นตาลนะ เกิดมาหลายปีแล้ว ลูกมันก็เยอะอยู่นะคะ มันหล่นลงมา มันก็สุกแล้วนะคะ ยายปุ่นก็เลยเก็บไว้ ถ้าเกิดว่าใครจะมาเอาก็มาเอาได้ ปล่อยไว้มันก็เน่าทิ้งเปล่าๆเนาะ มาเก็บไปทำขนมตาลกินกันดีกว่า ตอนนี้ยายปุ่นก็กำลังผ่าขนุนกินกัน ลูกเล็กๆเองนะคะ แต่ว่ามันหวานๆ เด็กน้อยก็มานั่งกินด้วย อยู่ทุ่งนาเรากินอะไรก็อร่อย น้องนาทีบอกว่าอร่อยอยู่นะ ผลมันเยอะมากๆเลยนะคะ ผลขนุน ลูกมันก็เลยไม่ค่อยใหญ่สักเท่าไหร่ น้ำในทุ่งนานี่ก็คือเยอะมากๆเลย เห็นพยากรณ์อากาศเขาบอกว่าฝนมันจะทิ้งช่วงแล้ว ไว้ดูนะว่ามันจะจริงไหม ตัวเล็กก็เอาขนุนไปให้วัวกิน วัวมันก็แย่งกันกินใหญ่เลยค่ะ ตอนนี้ตาก้านก็กำลังดึงฟางเอามาให้วัว ฟางนี่เราไม่ได้อัดนะคะ เราก็เอามากองกองไว้แบบนี้เลย พ่อบอกว่าจะอัดทำไมให้มันเปลืองเงิน เอาให้มันกินแบบนี้แหละค่ะมันง่ายดี ฟางนี่วัวก็กินดีดี เราหอบให้มันเยอะแค่ไหนมันก็กินหมด มันก็สบายเนาะ มันรอกินอย่างเดียว คนหาให้มันกินนี่แหละค่ะเหนื่อย ขนาดต้นข้างๆคอกวัวก็ยังมีเห็ดเลยค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรเยอะมากๆ นี่คือต้นมายาลาบนะคะ แต่ว่าบ้านตัวเล็กเขาเรียกว่าลาลากอนงา มีใครเคยเล่นแบบนี้เหมือนตัวเล็กไหม ตัวเล็กว่านะมันก็ต้องมีมั่งละ ยิ่งตอนเด็กๆอาจจะชอบเล่นแบบนี้มากๆ เด็กน้อยของเราก็มายืนดูวัว ดูไปดูมานาทีบอกว่ากลัววัวมันชนแม่ วัวที่ไหนมันจะรู้ชนเนาะ เพราะว่ามันอยู่ในคอก อีห้าร้อยของเราก็เดี๋ยวเป็นสาวแล้ว มีแต่ตัวเมียนะคะ ไม่มีตัวผู้สักตัว ตอนนี้พี่ตะวันก็เอาขนุนให้มันกินอยู่ ก็ไม่กล้าเข้าใกล้มันเนาะ โยนให้มันกินก็แล้วกัน ดูสิคะแม่ขาวของเรากินขนุนเก่งมากๆ มันไม่เจ็บปากมันหรือไงเนาะ ยิ่งมะม่วงนะมันกินดีมากๆเลย เวลามันหล่นเยอะๆบางทีก็เก็บมาให้มันกิน มันก็ชอบกินมากๆเลยค่ะ ยายปุ่นปอกขนุนเสร็จแล้วก็ไปล้างมือ ตอนนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะ ก็ปั่นจักรยานกันมาคนละคัน แต่น้องนาทีอะซ้อนมากับแม่ ให้ปั่นมาเองก็ไม่ปั่น บอกว่าอยากซ้อนกับแม่ ก็ขี้เกียจปั่นนะเนาะเด็กน้อย ตอนนี้ยายปุ่นก็จอดเก็บผลตาลกลับบ้านก่อน แล้วเราก็เดินทางกลับบ้านกันเลยค่ะ ตัวเล็กก็เลยถ่ายสองข้างทางให้ดู ต้นข้าวสีเขียวทั้งสองฝั่งเลย ระยะทางจากบ้านตัวเล็กมานาก็ไม่ค่อยไกลเส้นทักเท่าไหร่ขี่รถแป๊บเดียวก็ถึงแล้วเนาะบรรยากาศแบบนี้ก็คือสดชื่นมากๆเลยค่ะทุกคนเสียงเขียดน้อยมันก็ร้องนะ น้ำก็เต็มทั้งสองฝั่งเลย แต่บางคนน้ำมันก็ท่วมข้าวเขาเนาะข้าวมันเพิ่งเกิดอะเนาะมันก็เลยต้องเน่าไปเลย เนี่ยเหมือนอย่างตรงนี้อะค่ะมีแต่น้ำข้าวมันก็คงจะเน่าไปแล้วแหละพอเรากลับมาถึงบ้านเจ้ามาหมาของเราก็คือดีใจมากๆดูสิคะทุกคนเจ้าตุ๊กตุ๋ยมันกระโดดกอดตัวเล็กมันก็ดีใจที่เจ้าของมันกลับมาค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ